ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีพ่อแต้มท่านผู้ชมนะครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี
แม่น
อากาศหนาวบ้านเราท่านผู้ชม วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหา พ่อแต้มพี่น้อง นะครับสวัสดีปีใหม่ครับพ่อ
ครับผมเอาสวัสดีครับสวัสดี
มาสวัสดีปีใหม่พ่อเพื่อนน้ำพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพ่อเด้อ
ปีใหม่
นะครับ
ครับ
อ่าปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บออกไปกับปีเก่าพี่น้อง นะครับปีใหม่ให้มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามานะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่า นะครับมาหาพ่อเพิ่นที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพามารับชมครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า อ่าท่านผู้ชม บ้านเฮาอากาศหนาวอากาศเย็น
ลมมันลมหนาวลม
มันลม
อืม
มันหนาวเด้อพี่น้องเด้อมาหาพ่อพื้นที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอ่า ให้กำลังใจกันพี่น้องนะครับยามเข้าเราก็ชื่นชมนะครับอ่าบ่เข้าก็ให้กำลังใจกัน มาคือเก่านะพ่อเนาะ
ครับผมแต่ที่ต้นพี่น้อง
ลง
เอฟ ซี อยู่
อ่า
จะแก้ตัวดูลายพระแต้มมาวะ
<laughs> สู้ไหมนะพ่อนะ
ครับผม
อ่าสู้ไหมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไว้ก่อนก็ได้พี่น้อง อ่า นะครับลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นผู้เพิ่นถามก็มีนะผู้เพิ่นรอก็มี นะครับท่านผู้ชมอ่าเอามาแล้วไก่พ่อเพิ่นเขียนให้เลย บ่ต้องรอโดนพี่น้อง อ่า ถามบ่มา เอฟ ซี เพิ่นก็จะถามพี่น้อง คือบ่ไปหาพ่อแต้มแน่เพิ่นก็จะว่าล่ะพี่น้องอ่า อ้าวพี่น้อง ลมพี่น้องลมอากาศเย็น บ้านเฮาอากาศเย็นอากาศหนาว
ทั้งบนทั้งล่างไปเลย
อ่า มาวันนี้พ่อเพิ่นจะเน้นให้ไปเลยพี่น้อง นะครับทั้งชุดบนและก็ชุดล่าง นะครับผม สรุปให้เลย เสียงดังนะเด้อพี่น้องเด้อเสียงใดท่านผู้ชมนะครับอาจจะมีอาจจะเสียงดังแน่ นะครับ นะครับชุดบนนะครับเลขเด่นเลขวิ่งสี่กับหนึ่ง เด่นที่สี่ สี่หกสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่เก้า ลักหนึ่งนี่บริจับบ่พอ
บ่
ถ้าลักหนึ่งกับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าสี่บ่พอ
แม่นแม่น
ถ้าผู้ใดลักหนึ่งก็จับลักหนึ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าถ้าลักหนึ่งท่านผู้ชม อันนี้ชุดเต็มเล่นบ่พอนี่หรือชุด
ตก แม่นครับชุดเต็ม
ชุดเต็มสี่คู่
ครับ
อ่าชุดบนสี่คู่
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ อ่า
แต่ว่าล่างสิ ชุดเต็มเด้อหกล่างล่างนี่
ครับ โอ้ วิ่งเก้าตัวเดียวบ่พอ
แม่น
ชุดล่างวิ่งเก้าตัวเดียวได้พี่น้อง นะครับ
แต่ว่าล่างสิหลายตัวเด้อเด้อ
ครับ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้า นะครับ สามเก้าสี่เก้าห้าเก้านะครับเลขเด่นเลขวิ่งเก้าตัวเดียวท่านผู้ชมเด่นที่เก้า ตรงๆเลยบอกว่า
ตรงๆครับตรงๆแม่นครับ
เก้านี่คือมามาหลักหน่วย อืมชุดล่างท่านผู้ชม นะครับ เด่นที่เก้า ศูนย์เก้า สี่เก้านี่ ตรงกันบนล่างตัวนี้ท่านผู้ชม โอ้หาเก้านี่ก็ นะครับ ถูกใจเบ้าเทาอยู่ด้วยเนี่ย
นี่ เน้นตามนี้ตามที่ผมเน้น
ครับ
เอาให้บอกเลขงวดที่ผ่านมา
ครับ
ศูนย์หกหนึ่งหก
ครับ
จ้ะ
เห็นวะ
ครับ
แปลกอีหลีเลขเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับ
เลขตัวเดียวมาทั้งบนทั้งล่าง
อืม เนี่ยนะครับศูนย์เก้าสี่เก้า ห้าเก้าพี่น้องนะครับเป็นแนวทางนี้พี่น้องเด้ นะครับถ้ามักถ้าชอบจึงไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับหรือจะเบิ่งไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะอ่า พอเพิ่นสรุปให้เลยมาเมื่อนี้พี่น้องนะครับทั้งชุดบนแล้วก็ชุดล่าง
ครับ
เอาบาทนี่ พ่อ อ่าเดี๋ยวให้พ่อเพิ่น เน้นให้ได้พี่น้องเด้อว่าพ่อเพิ่นเน้นคักๆชุดไหนเอาพ่อ
มั่นใจทั้งสอง
มั่นใจทั้งชุดบนชุดล่าง
ทั้งบนทั้งแมนครับ
อ่า วิ่งบนตัวไหนก็พ่อ
สี่กับหนึ่งเน้นที่สี่ตัวเดียว
เน้นที่สี่ตัวเดียว
ครับ
ครับ จับคู่พ่อ
สี่หกสี่เจ็ด
ครับ
สี่ศูนย์สี่เก้าเน้นสี่หกสี่เก้า
ครับ เน้นคักๆคือสี่หกกับสี่เก้าชุดบน
นะครับ แมนแต่ว่ามันตรงกับล่างน้ำสี่เก้า
ครับ ชุดล่างเลยพ่อ
นะครับ แต่ว่าสามเก้านี่ก็งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อสามเก้านี่ก็เอาน้ำก็ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเลขนี่ไม่ต้องกลับ
อ่า ครับ
ตรงๆ
อ่าบ
ไม่ต้องกลับ
บต้องกลับเล่นมาพ่อ
แมนครับ
คือเน้นคือเน้นตรงๆเลย
แมน
โอ้เอางวดนี้เอาพ่อชุดล่างเลขเด่นเลขวิ่ง
ฟันเก้าตัวเดียว
เก้าตัวเดียว
ครับผม
ปาดพี่น้อง เน้นคักๆคู่ใดกับพ่อชุดล่างเนี่ย
ศูนย์เก้าสี่เก้าห้าเก้า
ศูนย์เก้าสี่เก้าห้าเก้าตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับ ตรง ครับผม
อ่า หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้านี่ก็ยะทิม ให้เป็นตัวร่องมันว่าพ่อ
แมน
อ่า นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนี่นะครับท่านผู้ชม อ่า นะครับพ่อแต้ม ท่านผู้ชมมาหาพ่อเพิ่นคือเก่า นะครับ มาแล้วพ่อเพิ่นก็เน้นให้เลยท่านผู้ชมนับอย่าเผลอพี่น้องอย่าเผลอ ล่มแน่ท่านผู้ชมล่มแน่ล่มเย็น นับอย่าเผลอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับพ่อแต้ม อ่า นะครับ
มันมันแห้งๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ชุดล่างนี่มันใจเก่าพี่น้องพ่อ
ครับ ครับผม
อ่าฟันฟันธงไปที่เก่าเลย
ครับ
อ่า มักคักๆคือศูนย์เก้าสี่เก้าห้าเก้า
แมน
ถ้าเก้ามากคือหลักหน่วย
ครับ
อ่าพอมันใจเก้าหลักหน่วย
รักบนด้วยกันบนกับมากกับมาตรงๆ
เอ้าตรงกันสี่เก้าเลยเนาะพอเนาะ
ครับ
ป้าดตรงกันสี่เก้า อ่า นะครับเอางวดนี้ผู้ใดมักนะครับ ผู้ใดมักท่านผู้ชมนะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง
อืม
หรือจะเบิ่งไว้ก่อนแต่ว่าพอมาจะเผลอแล้วพี่น้องถ้าเผลอนี่มาลดตัว <laughs>
อืม
อ่าเอานะครับไม่พอผลลงไห้คือเก่าได้อพี่น้องได้อกับมานี่ละมาโค้งสุดท้ายนะครับให้พอผลลงไห้ทั้งชุดบนชุดล่างเลยนะครับท่านผู้ชมอ่า
ครับ ครับผม อืม
เอฟ ซี ผู้เพิ่นถามผู้เพิ่นรอก็มีนะครับอ่านี่นะครับ ชุดบนเด่นที่สี่พี่น้องเลขเด่นเลขวิ่งนะครับผม สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับสี่กับหนึ่งเด่นที่สี่นะครับสี่หกกับสี่เก้าตัวเน้นพี่น้อง สี่เจ็ด สี่ศูนย์ตัวร่องนะครับแต่ว่าชุดล่างนี่พอเพิ่นมั่นใจคักนับเลขเด่นเลขวิ่งคือเก้านะครับศูนย์เก้า สี่เก้า ห้าเก้าพรว่าหาลอตเตอรี่ไว้เลยหนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้าเป็นตัวร่อง ตรงกันที่สี่เก้านะครับตรงกันคู่เดียวนะครับแคปหน้าจอครับผม
ครับ
อ่ะนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อแต้มครับพ่อ
ครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อ
นะครับ
ครับผมครับผม
แต้ม
มาสวัสดีปีใหม่พ่อเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้อง
มันมัน
ให้โชคให้มานะพ่อนะ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ